สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับวันนี้ วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณบ่ายสองโมง นะก็มาที่ ป้อมเพชรครับมา ดู น้ำ ว่า ระดับน้ำเป็นไงบ้างเพราะเห็นบอกว่า เขื่อนเจ้าพระยา ปล่อย ลดการปล่อยน้ำลงมา ก่อนหน้านี้ปล่อยที่ สองพันกว่า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ตอนนี้ เห็นว่าเหลือ เหลือไม่ถึง สองพัน นะก็จะมาดู มาดูระดับ การไหลของน้ำ ดูว่าจะท่วมไหมอยุธยา เข้ามาก็พอดีเลยครับ เจ้าหน้าที่เขากำลังมาทำ มาตัดหญ้า ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ในอุทยาน ป้อมเพชร นะมากันแบบ เต็มอัตราครับ เสียงเครื่องตัดหญ้าก็จะ ดังรบกวนหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อ แม่น้ำ เจ้าพระยา ก็ น้ำไหลแรงครับ น้ำไหลแรงมากแต่ว่าระดับน้ำไม่สูงมากนัก นะดู ดูน้ำที่ผุดขึ้นมา รู้สึกว่าไหลแรง แต่ว่าถ้าดูระดับน้ำ ทาง ที่ที่ที่เขื่อน ตรงตลิ่งอะครับ อันนี้รู้สึกน้ำไม่สูงมากรู้สึกจะลดลงมานะ ถ้าดูคราบน้ำเปียกๆอยู่เมื่อก่อนเนี่ย ก็สูงอยู่นะครับ ปิ่มๆอะฮะ แต่วันนี้ ดูเหมือนว่าจะ จะจะลดลง นะอาจจะเป็น เหตุหนึ่งอาจจะเป็นที่ เขื่อนเขื่อนเจ้าพระยา ลดการปล่อยน้ำ ลดการระบายน้ำ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัดหญ้าอยู่ ถ้าอย่างนี้คงเสร็จไวอะครับแป๊บเดียวแหละ เสร็จ ฝั่งนี้คือฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาครับ นะดูดูน้ำก็ไหลแรงอยู่ครับ ไหลเร็วไหลแรง ส่วนทางฝั่งซ้ายนี่ก็คือแม่น้ำ ป่าสักกับแม่น้ำลพบุรีที่ไหลมารวมกันตรงแถวแถว ตลาด เจ้าพรหมแล้วก็มารวมกันตรงนี้ นะ ไหลมารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยาตรงนี้ก็ ก็ไหลลงมาแรงเหมือนกันครับค่อนข้างแรง อันนี้เจ้าหน้าที่คงทำเสร็จไปแล้ว ฝั่งนี้น่าจะ ครึ่งวัน พอดีวันนึงเสร็จพอดี ก็สวยงามแล้วครับตอนนี้หญ้าก็เตียน โล่ง ก็จะดู สวยงามก็ ใกล้เข้า ตอนนี้มันก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะฤดูน้ำหลาก แต่ถ้าดู ดูความแรงของน้ำก็ก็แรงอยู่นะครับ ดูน้ำไหลมา มามันจบกันนี่แบบ เป็นกลวย เป็นกลวยกลวยน้ำอะครับ อันนี้ก็ท่าเรือท่องเที่ยว ดูแล้วไม่ท่วมครับ แต่ว่าน้ำเพิ่งหลากลงมานะครับ น้ำยังไม่เยอะ ก็ ก็ต้องรอดูอีกสัก กลางเดือนพฤศจิกา กลางเดือนพฤศจิกาก็คงจะ คงจะหมดแล้วแหละ นะเป็นฤดูน้ำหลาก น้ำหลากน้ำไหลลงมาจากทางเหนือก็จะมารวมกัน นะครับเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่นครสวรรค์ นะก็ไหลลงมาเรื่อยๆแยกออกไปทางลพบุรี บ้าง นะไป ทางแม่น้ำป่าสักทางโน้น นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ ก็ไหลมารวมกัน ที่ อยุธยาก็แยกไปเรื่อยครับ แถวชัยนาทก็แยกออกไป นะ ออกไปทาง สุพรรณบุรี นครปฐม แล้วก็ สมุทรสาครสมุทรสงครามทางโน้นครับ น้ำก็จะถูกแบ่งออกไป ก็ เขาทุเลาลงนิดนึงแต่ว่า อยุธยา ทุ่งรับน้ำก็คือบางบานครับ บางบานก็จะ มากหน่อย ก็ไม่น่ากลัวเหมือนปีห้าสี่ครับปีห้าสี่นี่ น้ำมาเยอะมาก เยอะจนต้อง แบ่งออกไป ถนนสายเอเชียก็ ต้องแบ่งทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ ขนาดแบ่งทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ยัง ยังเยอะ นะแต่ปีนี้ ถึงแม้ว่า เชียงใหม่เชียงรายจะ เอ่อ จะมีน้ำท่วมสองรอบ แล้ว นะก็ คิดว่าคง คงไม่กระทบ กับอยุธยามากไปกว่า ปี ปีก่อนๆนะครับ ก็พามาดูความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ วางใจได้ว่า อยุธยาคง คงไม่มีปัญหาอะไร แม่น้ำเจ้าพระยาไหลลงมาทางโน้นครับแล้วก็ ไหลมานี่ มาเชื่อมกันกับ แม่น้ำป่าสักที่บริเวณป้อมเพชร ฝั่งตรงข้ามนี่คือวัดพนัญเชิงครับ ลุงฐาน่าจะจำผิด ในคลิปก่อนนะครับบอกว่าวัดพนัญเชิงอยู่ทางโน้น อยู่ทางโน้นนะครับแต่ไม่ใช่ นี่คือวัดพนัญเชิงวัดพนัญเชิงอยู่ ตรงข้ามกับเกาะเมือง แล้วก็มีแม่น้ำ ป่าสักกั้น นะครับแม่น้ำป่าสักก็จะไหลลงมาตรงนี้ ไหลลงมารวมนี่ครับ ไหลลงมารวมกับแม่น้ำเจ้าพระยานี้แล้วก็ไหลลงกรุงเทพไป ก็ก็ ต้องขออภัยถ้าข้อมูลผิดพลาดไป ก่อนหน้านี้นะครับอันนี้ถามคนแถวนี้แล้วแหละ นะ เขาบอกว่าตรงนี้คือวัดพนัญเชิงเออ ก็ต้องถาม เจ้าของพื้นที่เขาอะนะ แถวนี้เขาก็จะรู้ดีกว่าเรา เราก็ดูแบบงงๆครับ ก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม นะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ